กระรอกครับ <coughs> กระรอกสี่ตัว ขัวกระรอกครับขัวกระรอก ตำพริกไทยก่อนครับ พริกไทยดำ ใส่กับ
เป็นลาว สา ก็เป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบาดอกปาแหง สาวหนาวหัวใจแข็ง คือถอดเบาดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย ไปลง ฟอง
มันแข็งเนี่ยนะ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึงถึงหัวใจสาวนาคนหนึ่ง ถึงคนหาคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหมดหัวใจผู้หลักเคยบอกไว้ลมแบบนี้เออ
สายลมซา
อายังน้อสายลม กระแสลมพัดมาทีรีบคอยไว้ว่า จำความตายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลา อยู่เมืองนา คือบ่มาสัญญา ใจ ใส่บ่วางจากเธอ้
เอ ย
ถ้าอายใส่บ่วางจากเธอปวดพอเหลือที่จะได้ใส่ตูเป็นคนหัวเหงา
กระรอกสี่ตัวเอ้ย บาทเนี่ย
คำไอว่าว่าเขาคงลืมที่บอกให้ลืมมาอยู่หน้ากับน้องสายลมออกที่เตือนใจว่าออกแล้วนะ แล้วไม่ไปของอายมอง ลมคืนคำฝน ซา วันไปพ่อแม่มาทางอยู่หน้าบี ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งผู้สาวหน้าตาดี หยอก จี แล้วเตือนใจ โอ้ อาย
เฮ้ยนะบาทเนี่ย
และ ที เห็นมือเธอ
Have real car designs.
พริกแกงครับขัว เอ้ย เผ็ดเผ็ดระบาด แกงได้กระรอก เขาให้กระรอกมาสี่ตัวครับ คั่วกระรอกแบบพริกแกงใต้เลย โอ้ยคนที่เป็นขาดไว้เป็นเคยนั่นบ่แม่นใจ ความเที่ยง เพื่อแม่นางเป็นสัง เออ เดี๋ยวลอกลงครับสี่ตัวครับก็ลอก ครับละเอียดละเอียดว่าละเอียดไปแล้ววะ เออ อย่างแล้วเดี๋ยวก็ลอก เออ ขัวกระลอกครับ แป๊บ เดี๋ยวตามด้วยน้ำล้างครก น้ำล้างครกพริกแกงครับ เตรียมเถิดลาวันวิวากินหลวง มันจะออกมารูปแบบไหนวะเนี่ย ไม่เคยผัดครับกระรอก แต่ว่าจัดจ้านแน่ดูแล้ว เอา เอ้ย ลวนกระรอกให้สุกก่อนครับ คั่วกระรอก อ่า กดกาวตะเบาเออ